วันนี้เราก็มาสายดีเซลกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะคนเนี้ย ไอ้จ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ก็กำลังแปลงเทอร์โบครับพี่
แปลงเทอร์โบ
ครับผมขึ้นในรุ่น common rail
เขามันเร็ว
ตัวเก่าแล้วก็ใส่เป็นเทอร์โบไส้ใน08ฝาหน้า TE ครับขี่เล่นขี่เล่นหลังถนน
ต้องเรียกว่าตอนนี้เราก็อยู่กับนี่เลยเซเว่นแดกหมูหยอง
ครับผมก็ตอนนี้เป็นหมูหยอง Racing Drag ครับเป็นหมูหยอง Racing Drag
เปลี่ยนใหม่ละ
เปลี่ยนใหม่แล้วครับเปลี่ยนใหม่แล้วเซเว่น
ต้องเรียกให้ถูกนะ
เซเว่นเซเว่นไม่มีแล้วคืนละคืนออกไปแล้ว
ไม่มีละ คืนเข้าไปแล้ว
ตอนนี้มาเป็นหมูหยอง Racing Drag ครับหรือหมูหยอง 100%ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีครับประมาณนี้ครับ
เรามาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องแล้วตอนนี้
ครับผม
ทุกวันนี้
ครับ
ต้องถามว่าเก่งอะไร
ทางด้านเราก็เก่งทุกๆอย่างนะครับก็หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านกล่องไฟ นะครับเป็นกล่องไฟติดตั้งแบบว่ารถ standard ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับก็ใช้งานเน้นใช้งานโทรมาแบบพี่หยองครับ อยากจะทำรถให้มันแรงกว่าเดิม ทำไงอะไรประมาณนี้เราก็จะบอกเพื่อนๆไปว่าติดกล่องคู่หนึ่ง ก็ไม่ได้แพงอะไรมากก็อยู่ราวๆประมาณ10,000 กว่าบาทครับผมถ้าเพื่อนๆอยากอัปเกรดให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมผมก็จะแนะนำไปว่าอาจจะมีเทอร์โบเข้าไปด้วยแล้วก็หัวฉีด แล้วก็คลัตช์แล้วก็ท่ออะไรประมาณนี้ครับก็ step ขี่เล่นบนท้องถนนทั่วๆไปครับประมาณนี้ครับ ส่วนลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับก็จะมาให้ทำเกี่ยวกับพวกรถหลังถนนเน้นใช้งานขี่เล่นก็งบก็อยู่ราวๆประมาณ 30,000 กว่าบาทแค่นี้ก็ภายใน1กิโลก็จมไมล์กันละ ประมาณจมไมล์กันแล้วครับประมาณนี้ครับ
เย็ดเค
ครับ
1 กิโลนี่จมไหม
จมไมล์ครับมีไมล์อยู่ประมาณ220ใช้งบอยู่ราวๆประมาณ 35,000 ครับผม
35,000
35,000ก็ผมก็จะส่ง
ได้อะไรมั่งได้
ใน Facebook นะครับผมก็จะอธิบายในเรื่อง 35,000 มีอะไรบ้าง กล่อง1คู่นะครับ คลัตช์1ชุด หัวฉีด1ชุดนะครับแล้วก็จะเป็นอุด EGR ให้แล้วก็จะมีสารเคลือบหล่อลื่นของแมกกาลินให้อีกหนึ่งแล้วครับแล้วก็จูน ระบบกล่องให้เรียบร้อยเซ็ตให้เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับ
อย่างคันเนี้ย
ครับ
ให้ดูกัน ช่างหน้าตาดีเว้ย
ครับ
สักกี่ม้า
คันนี้นะครับถ้าจะขึ้น dyno วัดแรงม้ากันก็น่าจะอยู่ประมาณ500กว่าตัวครับประมาณ550ตัวที่คำนวณเอาไว้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ซิ่งคันนี้นะครับเน้นขี่เล่นหลังถนนอะไรประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว คือเข้าใจอะไรผิดปะ
ครับ
ขี่เล่นหลังถนนสนุกสนุก500ม้าเฮ้ยนี่มันน้องซุปเปอร์คาร์แล้วเนี่ย
500ครับ500ก็ที่ไปส่งกันก็อยู่ราวๆ550ตัวครับประมาณ550ตัวเทอร์โบก็เป็น 08ฝัน
500 นี่อีซูนะเนี่ย
อีซูครับเครื่องสี่สูบดีเซล <laughs> ประมาณนี้ครับ
คือ เอาตรงๆนะเดี๋ยวนี้ขับรถเก๋ง
ครับ
ไม่กล้าแข่งกระบะ แม่งเอาตรงๆวันนั้นขับมาเจอปุ๊บเราวิ่งมาปุ๊บเราหลบซ้ายปุ๊บเขาขึ้นมาปุ๊บเราก็กดเร่งบ้างเขาก็ปุ๊บปุ๊บหายเลย
ก็ ครับมันก็อย่างว่าพี่ทุกวันนี้มันมียนต์กลไกเข้ามาควบคุมเยอะพวกอิเล็กทรอนิกส์อะครับของทางด้านกล่องไฟเอ่ยพวก
เฮ้ย อ่า
SCV valve เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็หลาย
อ่าฮะ
ๆ อย่างที่เอามารวมกันในรถนะมันก็มีเซ็นเซอร์หลาย ๆ ตัวที่เอามารวมกันพอเราเข้ามาจูนก็ใช้กล่องเหมือนเบนซินเมื่อก่อนเบนซินจะแรงก็ต้องมีกล่องทุกวันนี้กระบะก็มีกล่องครับ
อ่า มีกล่องละ
ครับผมก็ทำให้แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะประมาณนี้พี่
โอ้โห500ม้า กูขายรถเก๋งมาขี่กระบะเหมือนเดิมเลยว่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วหัวใจของดีเซลเนี่ยดูแลยากไหม
การดูแลรักษานะครับเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายไม่ค่อยจะจุกจิกยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับส่วนโค้ดที่มันจะขึ้นชอบขึ้นนะครับก็เพื่อนๆที่ไปเติมน้ำมันผิดมาส่วนมากก็จะขึ้นพวกค่าแรงดันต่างๆพวก SCV valve อย่างเงี้ยครับถ้ามันขึ้นโค้ดนั้นเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ก็หายละอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องพวก อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายครับพี่เพราะพวกวาล์วนงวาล์วน้ำเราก็ทำซิ่งกันหมดแล้วมันก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาความร้อนขึ้นนะครับทุกวันนี้ก็ช่วยได้เยอะทางด้านที่เรา modify กันเข้าไปพวกวาล์วน้ำเอ่ยพวกแรงดันน้ำมันที่ขึ้นไปเลี้ยงเทอร์โบเงี้ยเรา modify เสริมสปริงเข้าไปใหม่มันก็จะช่วยให้เทอร์โบพังยากครับ
แล้วไอ้ปีนี้คิดว่าจะมีลงมาแข่งกับเขาบ้างปะ
ปีนี้ครับก็ทำกันอยู่ครับก็จะเป็นคันเขียว
อืม
นะครับปีนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จละคงไม่นานครับก็มีประมาณ 3-4 คันน่าจะลงหวดแล้วล่ะปีนี้เพราะเอาแล้วเพราะว่าปีที่แล้วมันฉุกละหุกหลายๆอย่างครับเรื่องอู่เรื่องทางที่อยู่ <laughs> ทางร้านเยอะแยะไปหมด
อ่าฮะ
ครับผมก็เลยออกมาอยู่เป็นอู่เล็กๆดีกว่าเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายจะได้น้อยลงด้วย อยู่อู่ใหญ่ๆก็ค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่งานเต็มทุกวันก็โอเคแล้วครับมีงานทุกวันก็ใช้ได้ละ
อ่า ก็จัดแน่นเหมือนเดิม
แต่ว่าแน่นเหมือนเดิมครับก็เพื่อนๆสนใจกันยังไงครับก็โทรกิ้งก้างมาหรือเพื่อนๆที่ดูตาม
อ่าฮะ
Facebook นะครับหรือทางด้านเพจนะครับผมจะลงเอาไว้นะครับ
อ่า
test รถให้เพื่อนๆได้ดูกันภายในสัก700เมตรถึง800เมตรถึง1กิโลถ้าคันไหนทำเยอะก็ประมาณ700เมตรคันไหนทำน้อยหน่อยก็ประมาณ800เมตรคันไหนก็ประมาณชุด 35,000 ประมาณสัก1กิโล
อ่า
ไม่ก็จะจม220อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันว่า ผม test แล้วผมให้เห็นของเลยว่ามีของแค่เนี้ยถามลูกค้าเอาลูกค้านั่งไปด้วย
เหตุอะไรของหมูหยอง
เป็นเพจหมูหยอง Racing Drag ครับ
อ่าฮะ
ครับก็เข้าไปกดถูกใจไว้ก็เวลาผมลงอะไรก็จะเด้งขึ้น
นี่ก็ขาโซเชียลเหมือนกัน
ของเพื่อนๆ ครับผม
ก็อย่างที่บอกนะว่าการันตีได้โดยมีคลิปวิดีโอให้ดูแล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกที่นี่อยู่ตรงไหน
ใช่ครับ ที่นี่นะครับที่ตั้งอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆครับที่ว่าเคยมากันนะครับอู่เก่าของผมจะตั้งอยู่ตรงยูเทิร์นเกือกม้านะครับอันนั้นคืออู่เก่าเลยจากตรงนั้นมาประมาณสัก1กิโลครับมองทางซ้ายมือไว้นะครับจะมีหมู่บ้านชุมชนเคหะ
อ่า
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาหน้าปากซอยเจอผมเลยครับก็อยู่ตรงใกล้ๆกันนะไม่ไกลกันนะครับไม่ไกลกัน
เอาง่ายๆว่าได้ยินเสียงไอ้กงเก้งกงเก้งนี่คือถังแก๊สอะเนี่ยร้านแก๊สอยู่ตรงเนี้ย
ถังแก๊สครับผม ครับจะมีร้านแก๊สเป็นที่จุดเด่น
อ่า
ประมาณนี้ครับ
เคยเสียวมาเอาตรง
ก็มันก็มีบ้างครับพี่เวลาแก๊สร่วง <laughs> ก็วิ่งมาฝั่งเนี้ยต้องวิ่งมาเก็บครับ
ๆเฮ้ย มีถังแก๊สร่วงด้วยเหรอ เฮ้ย
คนบอกหมูหยองฉีดด้วยผมฉีดแทบทุกวันเลยแก๊ส
เนี่ยร้าน แก๊สปตทด้วย
ครับผม ครับ
แก๊สเขียว
ครับผม
ก็ยังไงปีนี้ก็คงมีผลงานให้ดูกันเรื่อยๆ
ครับผมปีนี้ก็มีเข้ามาแน่นอนครับยังไงเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับนะครับ FC ของหมูหยองนะครับรอติดตามดูได้เลยครับได้เจอกันแน่ครับผม
ได้ครับ วันนี้เรามาเร็วฮะมาไวก็ยังไงก็ไม่รบกวนละครับ
ครับ ครับได้ครับผมได้ครับ
หิวข้าวอ่ะข้างๆไม่มีร้านข้าวด้วย
มีร้านข้าวครับมีร้านข้าวครับกินได้เลยครับรับรองอร่อย
นะ โอกาสหน้าเจอกันขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เทอร์โบ
08
08เหรอ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย ถือ ถือนิดนึงนะ08วิอะไรร่วงน็อต ก็ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราก็ได้ของที่ระลึกจากหมูหยองไปแล้ว1 ชิ้นโอ้ยเหี้ยน็อตร่วงชิบหายละ